สวัสดีครับพี่น้องนะครับกะ วันนี้นะครับมื้อนี้มา <laughs> มาธุระนะครับพอดีมาธุระอยู่โกสุมนะครับก่อนที่จะ เดินทางไปอุดรธานีนะครับมื้อนี้บักลามาเฮ็ดอีหยังนะครับ เดี๋ยวจังสิเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับวันนี้มา พบกับ ผู้ใดเนาะ <laughs> ที่ว่าจังใดดีนะครับมาพบไฟแนนซ์นะครับก็คือ ตัดสินใจแล้วล่ะคิดเบิ่งแล้วนะครับก็เลย อ่ะลองเบิ่งจักตั้งหนึ่งจักยกหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็ไฟแนนซ์เพิ่นมาฮอดแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาเพิ่นเนาะนะครับ พี่น้องนะครับไฟแนนซ์เรามาฮอดแล้วนะครับอยู่ที่อเมซอนปั๊มปตท นะครับ ปั๊มปตท ตรงข้ามกับโรงพยาบาลโกสุมพิสัยนะครับเดี๋ยวยางไปหาเพิ่นพี่น้องนะครับเดี๋ยว ไปเฮ็ดเอกสารกับเพิ่นนะครับ ครับผมนะครับก็เรียบร้อยนะครับ เซ็นสัญญาเรียบร้อยก็เหลือรออนุมัตินะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจัง สิเว้าสู่ฟังนะครับว่าเป็นหยัง คือตัดสินใจเอา <laughs> เพราะพี่น้องบางคนเพิ่นก็คิด เพิ่นก็เป็นห่วงนั่นละนะครับบางคนเพิ่นก็เป็นห่วงบางคนเพิ่นก็ เห็นด้วยบางคนเพิ่นก็อืมมันมันอาจสิเพิ่มภาระอหย่างจังซี่นะครับแต่ว่าก็คือ คิดเบิ่งแล้วพิจารณาเบิ่งแล้วนะครับ มันก็เลยว่าเออลองเบิ่งจักตั้งนะครับ <laughs> เดินทางกลับครับพี่น้องอ่าข้อยเห็นโรงพยาบาลนี่ข้อยเมื่อย <laughs> เกือบตาย ตอนนั้นพี่น้องนะครับ มาฮอดนี่ล่ะข้อยแล่นลงหากนำก็สิบ่ทัน มากินข้าวครับพี่น้องนะครับร้านอะไรเนี่ย ข้าวแกงปักใต้ ครับพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว จังมาจาที่จุ๋ยกันนะครับ ครับพี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริก บาราทู ร้านข้าวแกงปักใต้ครับพี่น้องนะครับอยู่โกสุมนะครับ ตรงข้ามกับฮักซีแกรนหรือว่า ฮักซีคาเฟ่นะครับ ครับพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ ว่าสิเว้าสู่พี่น้องฟังพอดีเพิ่นเปิดข่าว เรื่องการเมืองอยู่นะครับก็เลยบ่ได้เว้านะครับ ไปกลับพี่น้อง โอ้กุญแจเขาไปใส่ละ เดินทางกับกูไซพี่ทูมนะครับโอ้โอโบแมนบ้านแพงนะครับ <laughs> สิว่าว่าจังใดล่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนพี่น้อง เดินทองครับ ไปเติมน้ำมันก่อนครับพี่น้องครับนะครับ ครับพี่น้องนะครับกลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฮอดห้องฮอดซองเป็นที่เรียบร้อย ครับพี่น้องนะครับก็มาฮอดห้องแล้วนะครับ ที่แรกว่าสิเว้าอยู่ร้านข้าวเพิ่นเปิดฟังข่าวการเมืองก็เลย บ่ได้เว้าเสียงทีวีมันดังเนาะ นะครับก็มื้อนี้ก็ ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไป เฮ็ดสัญญากับ ทางด้านไฟแนนซ์เพิ่นนะครับ ก็คือสรุปก็คือ สู้ครับพี่น้องนะครับซ้ำยังหาได้อยู่ นะครับซ้ำมีกำลังเฮ็ดงานได้ นะครับ เดี๋ยวพอเทื่อเรา แก่ตัวไป ยามเราเฒ่ายามเราเฮ็ดงานบ่ได้พี่น้องนะครับยามบ่มีรายได้ แล้วมันสิคิดเสียดายว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดบ่เอา นะครับก็คือเพราะว่าเราซื้อรถเราก็บ่ได้ซื้อเงินสดปุ๊เทื่อเดียวเบิดเนาะ นะครับก็คือ เพิ่นก็ ค่อย ผ่อนค่อยหยังก็ค่อยเฮ็ดไป นะครับเดี๋ยวมันก็คงสิเบิดไปเองหรือว่าเบิดบ่เบิดก็ เอิ้นว่าจั่งใดก็ <laughs> อีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ว่าก็มันมันก็คงต้องเบิดแหละนะครับเพราะว่าผ่อนรถมา ตลอดก็ ก็เบิด อยู่นะครับ ก็คงสิบ่ปล่อยให้เจ้าของอั่น ลำบากดอกติ คันมันลำบากอีหลีก็ จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งอนาคตมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ เราเฮ็ดงานอยู่ นะครับ อันนี้คือนอนคิดเดะนี่นอนคิดหลายมื้อแล้ว ก็เทิงความคิดพี่พี่น้องน้องนำก็ เอามาพิจารณาเบิ่งอยู่ว่าเออก็ บางคนก็ประสบการณ์ พี่เพิ่นเป็นแบบนั้นพี่เพิ่นเป็นแบบนี้อือก็อ่านอ่านเบิ่งหลายหลายอย่าง ก็เพราะว่าที่แรกเจ้าของก็คิดบ่ตกคือกันนะครับแต่ก็ พอดีคิดไปคิดมามันก็เลย เจ้าของยัง ยังเฮ็ดงานได้อยู่นะครับ จั่งหนึ่งก็เซ็นสัญญาตั้ง แปดปี <laughs> เซ็นสัญญาแปดปีพู้นนะครับ อยู่นำสาวน้อยก็สิพอหาได้อยู่ตินะครับก็สิพอเลี้ยงเจ้าของเลี้ยงครอบครัวได้อยู่นะครับ ก็เลยตัดสินใจเอานะครับ เพราะว่าก็เทื่อมันอันนี้ไปก็คือเว้านั่นล่ะนะครับ เทื่อเซาร้องเซารำไป เทื่อเราเฒ่าเราแก่ไปก็สิบ่มีอิหยังเป็นของเจ้าของแหน่บ่ก็สิว่าเนาะนะครับ แต่ว่าก็ได้เฮ็ดเรือนแล้วล่ะนะครับ ได้เฮ็ดเรือนได้นี่แล้ว เรือนก็บ่ทันแล้วดีนะครับ ให้มันให้มันมีแนวเปลี่ยนแปลงแหน่ พูดถึงว่าเนาะนะครับ เราเฮ็ดงานเราก็น่าสิมีแนวเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเราไปเรื่อยเรื่อยนะครับ ในทางที่ดีขึ้นนะครับก็สิพยายามบ่ให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงนะครับ แต่ก็มั่นใจอยู่ดอกว่าอยู่กับบอสโจแล้วนะครับก็คงสิมีแต่แนวดีๆ สิ่งดีๆนะครับ อย่างที่บอสเพิ่นเว้ามาตลอดว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับ ก็เลยคิดว่ามันต้องสู้นะพี่น้อง <coughs> เราเฮ็ดงานเพื่อหยังนะครับเฮ็ดงานก็เพื่อว่าเออสร้างอนาคตเฮ็ดอนาคตได้นั่นได้นี่นะครับ เอาไว้ให้ลูกให้เต้าไปซั้นล่ะนะครับ ไว้ให้ลูกให้เต้าก็บางเทื่อก็ฟังอันนั้นอันนี้เพิ่นก็ว่าเออตายไปเงินเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านอยู่ในธนาคารเอาไปนำบ่ได้เดะ <laughs> เพิ่นว่าเนาะนะครับ บางคนเพิ่นก็ให้ข้อคิดอืมบางคนเพิ่นก็ว่าเออเก็บไว้ซะก่อนสร้างเนื้อสร้างตัวอืมบางคนเพิ่นก็ว่าตายไปเอาไปนำบ่ได้เออมันก็แม่นมันมันก็แม่นทุกคนนั่นล่ะพี่น้องนะครับ ด้วยความห่วงใยก็เลยก็เลยพินิจพิคิดพิจารณาเบิ่งว่าเออสู้เอาลองเบิ่งนะครับก็เฮ็ดไว้ก็เนาะเทื่อเราบ่มีแรงบ่มีเหือบ่มีแรงบ่มีกำลังอิหยังก็เพื่อผู้อยู่ข้างหลังเรานั่นล่ะลูกลูกเต้าเราครอบครัวเรานะครับก็นี่ล่ะพี่น้องคิดจั่งซี้ล่ะ <laughs> คิดจั่งซี้ล่ะนะครับก็เลยตัดสินใจเอาก็เลยต้องสู้นะครับ เดี๋ยวเพราะว่าย้านมันเสียดายย้อนหลังบัดเทื่อมันผ่านไปแล้วเนาะนะครับบัดเทื่อมันผ่านไปแล้วก็สิบัดเทื่อเราหาบ่ได้ก็สิโอ๊ยไคแหน่แต่เอาแต่ตอนนั้นคือบ่เอาตอนนั้นก็สิว่านะครับ เพราะว่ามันมันก็เคยมีเนาะนะครับ ชีวิตหลายหลายคนก็อาจอาจสิอาจสิเคยมีมาหม้องนี้นะครับก็สิผ่านไปแล้วก็เออเสียดายน่าสิเอาน่าสิเฮ็ดแต่ว่าบางคนก็เอออาจสิเฮ็ดไปแล้วมันมันบ่ดีก็อาจสิว่าเออพี่ แนะนำน้องเป็นห่วงน้องแบบนั้นแบบนี้มันก็เนาะมันก็หลายๆมันก็หลายๆความคิดหลายๆหลายๆอย่างที่เป็นไปเอ้าก็ก็ถือซะว่าเรื่องของอนาคตมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเอาเป็นว่าสู้เนาะพี่น้องตัดสินใจสู้แล้วนะครับคือน้องเพิ่นบางคนเพิ่นก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี่ช้างงาเดะเพิ่นว่า <laughs> ใจบ่ใหญ่ใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเพิ่นว่าเนาะคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันเที่ยวทางบ่เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าหวนคืนให้คนย่ำเพิ่นว่าตายให้ไปตายหน้าพุ้นให้คนญ้องว่าดีเอาสู้ซั้นน่ะพี่น้องนะครับบักหล้าเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อนะครับกำลังใจญ้อนหยังติกำลังใจเบิ่งคลิปบักหล้านี่ล่ะนะครับบัดนี้ก็สิถ่ายคลิปชนะชนายคือกันกับยายไลเด้อบาดนี้อืมนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปส่งงวดรถเด้อบาดเอาเป็นว่าให้มันผ่านก่อนก็แล้วกันพี่น้องนะครับก็คือตัดสินใจมื้อนี้ไปเฮ็ดสัญญากับเพิ่นแล้วผ่านบ่ผ่านก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัดสินใจเฮ็ดแล้วนะครับเพิ่นผ่านก็สาธุบ่ผ่านก็บ่เป็นหยังนะครับบ่ผ่านก็ใช้คันเก่าเรานี่ล่ะเพราะว่ามันก็มีอยู่นะครับแต่ว่าคันมันผ่านก็ก็ดีนะครับผ่านก็ดีนะครับก็คือตัดสินใจไปแบบนี้แล้วนะครับเอาก็ขอบคุณพี่น้องครับมื้อนี้ก็มานั่งจ่มส่ำนี่ล่ะนะครับเพราะว่าออกไปหาไฟแนนซ์มานะครับไปคุยกับไฟแนนซ์มาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่งแล้วนะครับก็สิเอ่อออกไปโดมออกไปโดมไปเอ่อเพื่อที่จะเตรียมไปอุดรนะครับอ่าบ่าวต้นก็สิไปนำ <coughs> ก็เลยตัดสินใจไปนำอ่าคันเดียวกันกับวรชัยนะครับเพราะว่ามันไปไปกลับนะครับเดี๋ยวนั่งไปกับน้องวรชัยน้องกล้วยวรชัยกับน้องต้นนิมนต์ชัยนะครับไปรถรถน้องกล้วยนะครับอ่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณความรักความแพงจากทุกหม่องทุกบ่อนนะครับกับพี่น้องคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์เข้ามาครับบักหลาบ่เคยบ่เคยเขียดบ่เคยว่าเด้อนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำแนะนำนั่นแหละนะครับถือว่าทุกทุกคนที่แนะนำก็คือเอาประสบการณ์ในชีวิตมาเว้ามาแนะนำกันนะครับอันนี้บักหลาขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับบางคนบางคนเพิ่นสิคอมเมนต์เพิ่นก็ย้านเครียดย้านว่าเพิ่นอันนี้ไม่ว่านะครับเป็นการแนะนำกันนะครับแนะนำกันคอมเมนต์เข้ามาหรืออะไรที่ไม่ดีก็ติติงกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคอมเมนต์เข้ามามาด่ามามาว่าจั่งซี้เขมบ่ว่าดอกนะครับแต่ผู้อื่นสิว่า <laughs> มันก็สิกลายเป็นดราม่านะครับ แต่ว่าอันเรื่องติกันหรือว่าอันนี้บ่ดีเด้อ พี่แนะนำแม่แนะนำให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้ อันนี้ได้อยู่นะครับ ขอบคุณครับ นะครับ ว่าอันใดแนะนำกันได้ก็แนะนำครับ นะครับ อ้าว พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะครับ ให้หมู่เจ้าร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนั่นล่ะนะครับ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ